แคมูลค่ะ
เออ
เด็กจิ๋วเอาถุงสนุปปี้สีฟ้าของแคมูลซ่อนนะคะ
สีฟ้าไหน
เอออันที่เป็นสนุปปี้อะค่ะ ฮัลโหลแม่คะได้ไหมคะ
โอเค
เออ เรียกว่าห้องใต้หลังคา ห้องใต้หลังคาห้าใต้หลังคอ เออห้าใต้หลังคอเอาไหม นี่จิ๋วต้องแบบนี้แคมุนงงแน่
อยู่ใต้หลังคา
แคมุนไม่มีทางรู้แน่เลยนะ ห้าใต้หลังคอ อ่ะเอาไป เอาไปถอดไปถอดที่ไหน ตู้เซฟได้ปะ
เงียบๆสิ
อยากไปอยากไป
ได้ ยังไม่สุก
ไมโครเวฟเหรอ ได้เออตีทำให้สุก อ่าอ่าอ่า แล้วใบว่าอะไรดีคะ ดอกไม้
สิ่งที่ สิ่งที่ทำให้เราสดใส
อันนี้สอนมาแทงสิลูก
สิ่งที่จำเป็นตอนผีมา สิ่งที่จำเป็น ตอนผีมา หนูก็เขียนยัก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 แล้วก็เขียนรูปผีแล้วก็เขียนว่าผีหัวขาด
ไหน ตัวไหนดีอะ
ไม่ค่ะ โน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กจะเขียนรูปสนุกปวดเรือ
โอ้ยเก่งมากไม่คิดเองเนี่ย เลยเลยเลย
เ
มาระวังข้างใต้ลูก เอ้ฟ้าใช่ไหม
สิ่งที่เราต้องการเมื่อเราไม่ต้องการ
เดี๋ยวที่เราต้องการเมื่อเราไม่ต้องการเออได้ได้ แคมูลพร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วค่ะ ไหนคะ เริ่มจาก เริ่มจาก
คำไม่แรกอยู่ข้างหลังแคมูลค่ะ
โอ้โห อย่างนี้เลย ยืนอยู่ข้างหลัง
อืม
เย้
ยากไหมคะ ยากไหมคะ
ง่าย
ง่ายๆพอลูกคิด
สิ่งที่เราต้องการ เมื่อเราไม่ต้องการ
ปรัชญาสูงส่งนะคะ
สิ่งที่เราต้องการ เมื่อเราไม่ต้องการ สิ่งที่
ปรัชญาไหมคะแอบสแตรกไหมคะ
ใครไม่ต้องการนะคะ เรานี่ใครอ่ะ
คนทั่วไปค่ะ
สิ่งที่เราต้องการ
บอกแล้วว่าไม่จะรู้
โอ้ยยากอ่ะ อื้อเหรอ เราต้องการอื้อแต่เราไม่ต้องการอื้อ มันเหม็น
<laughs> อะไร
เมื่อเราไม่
อ่าไปให้เราต้องการจะใช้ไม่เราต้องการอะไรบางอย่าง
โหยอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้นะใบ้แบบเนี้ยขี้โกงอ่ะ
ไม่ไม่ขี้โกง สิ่งที่เราต้องการจะใช้มันน่ะเมื่อเราต้องการอะไรบางอย่าง ง่ายแล้ว
ก็ง่ายมันหลายอย่างอ่ะสมมติเราไม่ต้องการฝุ่นในบ้านเราก็ต้องการใช้ไม้กวาด หรือถ้าเราไม่ต้องการขยะเอ้ยไม่ใช่หรือถ้าเราไม่ต้องการยุงแล้วก็เอายากันยุงอะไรอย่างเงี้ย
ว่าส่วนใหญ่สิส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่ สิ่งที่เราต้องการ
ทุกบ้านมันมีอยู่แล้ว
มันต้องอยู่ในห้องนี้ด้วยใช่ไหม
อืม
ถังขยะ
เพราะอะไรคะ
ก็เวลาเราไม่ต้องการอะไร ever อะไรก็ตามเราต้องการที่ไปทิ้งลงในถังขยะไง
เฮ้ยแคมุน
เก่งไหม
เก่งค่ะ สมแล้วที่เป็นแม่ของเด็กจิ๋ว
มาไหนถังขยะ Where is ถังขยะ อ่า ว้าว
เฮ้ยอันนี้ลูกคิดเองจิคุณแม่สุดยอดลูกคิดเอง
ดูไม่ออกอะไรอ่ะอะไรไม่รู้ระบวกอะไรไม่รู้อ่ะ
ลูกคิดเองนะ
รูปอะไรอ่ะที่สำคัญ
ดูสิดู
มีอยู่
ชัดชัดมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ชัดมากแคมูล
ขอไปดูตรงสว่างสว่างนิดนึง
อันนี้คือชัดมากนะ
บิลเลียดโต๊ะสนุกโต๊ะสนุก
ถูกต้องค่ะ
บวกกับ ไอ้บวกนี่ยากละ
ไปดูไม่ออกเลยแคมูลตัวออกก็เก่งแล้ว
สนุก อะไรหนุกอะในห้องนี้มีคำว่าขึ้นต้นด้วยสนุกอะไรอะ
อ่าเฉลยกันเรือค่ะเรือ
รูปนี้เป็นรูปเรือเหรอคะ
อืมเหมือนไหม
เหมือนยังไงล่ะไอ้เม็ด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 คืออะไรลูก
มันทุกของไง เอ้ยหรือเป็นคนคะลูก
เป็นบันทึกของค่ะ
มันทุกของ
กล่องกล้วย
อ๋อวันนี้ก็ไปดูไอ้นี่มาไงเรือแคนูที่เขาขนผลไม้ไปอะ
อ๋อนี่ไงเป็นเรือยาวๆอย่างนี้แล้วก็มี่
ใช
สนุกเรือเหรอ สนุกเรือ
สนุกโบสนุกเกลือสนุกเกลือสนุก
สนุก หรือ boat นุกเขาเขาเปิดคำว่า boat สนุก boat สโนตบุ๊กโน้ตบุ๊ก
โอ้ยไม่ง่ายเงี้ยแกม้วนอ่ะเด็กจิ๋วหลุดคำว่าโบน
boat มา
<laughs> ตื่นเต้นใช่ไหม ไม่เป็นไรลูก
สนุก boat สโน้ตบุ๊ก
โถ่เอ้ย ตกใจไหม
ผิดไปเลยนะคะ โอ้ลายมือลูกอีกอะ
ไหน
อะไรเนี่ย สิ่งที่ <laughs> สิ่งที่จำเป็นดูเขียนจำนี่จอมแห่งการมอจำสิ่งที่จำเป็นตอน
ไหน
ตอนนะ
ไม่ใช่
อ๋อตอนผีมา
โอ้โหนี่ลูกคิดเองเลยแคมุน
ผีหัวขาดด้วย สิ่งที่จำเป็นตอนผีมาผีหัวขาดด้วยคือ ผีหัวขาด
เปียวผีหัวจับจากไหนอ่ะเพื่อนเล่นใช่ไหมที่โรงเรียนใช่ไหม
สิ่งที่จำเป็นเหรอตอนผีมา
ไม่เกี่ยวกับผีหัวขาด
แล้วทำไมต้องเขียนว่าผีหัวขาด
เล่นเล่น
เขียนเล่นๆอืมสิ่งที่จำเป็นตอนผีมาคือ ผ้าห่ม เอาไว้คลุมโปง
ทำไมฮะ เออ
ผิดเหรอ
จำเป็นเหรอ ผิด
แม่ เพราะว่าพิมพ์ต้องวิ่งมาหาแม่ก่อน ผิด
ผิด อ่ะให้เด็กจิ๋วช่วยเด็กจิ๋วช่วยบ้างอ่ะ
อืม
อะไร อะไรอ่ะ สิ่งที่จำเป็นอ๋อเปิดให้ดูเลยเหรอ อ๋อไฟฉายเหรอ ทำไมเฉลยเลยอ่ะ
ช่วยไงแคมุนไม่รู้ไง
แล้วทำไมจำเป็นอ่ะถ้าเอาไฟฉายฉายแล้วผีจะไปเหรอ
อืม
นะคะ
ลูกคิดเอง
อ๋อมันมืดถ้ามีไฟฉายปุ๊บมันจะสว่าง
เออ
โอ้โหแยบยนแยบยนอันนี้ขอยอมแพ้ในข้อนี้นะคะ โอเคถ้าลูกไม่บอกแม่ก็ไม่รู้แน่ๆอะไรอะ สิ่งที่สดใสอ่านถูกไหมคะ สิ่งที่สดใส
เขาคิดเองคิดเอง
สิ่งที่สดใส ไม่ไหนแค่ใบอย่างเมื่อกี้เรียกเฉลย
<laughs>
ดอกไม้โอ้เอาไปส่องไม่ใช่ดอกไม้นะคะ
นี่
สิ่งที่ทำให้สุก สิ่งที่ทำให้สุก กาต้มน้ำ
นี่ลูกคิดเองค่ะผิดค่ะ
กา สิ่งที่ทำให้สุก ก็ไมโครเวฟเนี่ยอ๋อไมโครเวฟของเขา ไมโครเวฟของเขาก็คือ สิ่งนี้นั่นไง เห็นไหมแม่รู้ว่าอันนี้เขาเรียกเซฟว่าไมโครเวฟ เก่งนะเก่งนะ
จะมีใครทายถูกนอกจากแคมุนครับ
ใช่ อะไรอะไร
ผีมาจริงๆนะ
อะไรอะไรอะไร
ตอนแรกตอนแรก จิ๋วเอาไว้ตอนนี้ อ๋อตอนนั้นจิ๋วไปเปิดดูคำตอบคืออะไร เดี๋ยวบอกว่าผี
<laughs> แล้วเกี่ยวอะไรกับผีมา
ขอโทษ
ฮะ
คือเขาตกใจหน้าซีดเลยเพราะว่าเขาอ่ะเอากระดาษเนี้ยไว้ใต้
ใช่ตอนที่เขาแอบอะเขาไว้ใต้
ใช่แล้วพอแม่เปิดมามันอยู่ข้างบนเขาเลยบอกว่าผีหลอกไงมันมาอยู่ข้างบนผีมาจริงๆ
เหรอ อ๋อตอนหนูไปตรวจเช็คอีกรอบหนึ่งใช่ไหมลุง
อ๋อ เป็นรูปผู้หญิงแล้วเป็นคอแล้วชี้ว่าห้า คอห้า
โอ้นี่ยากมากป๋าคิดเองถ้าแคมูลเฉลยได้นะแคมูลเป็นอัจฉริยะนะครับ
จริงเหรอโห
เนี่ยวางวางสิครับขอดู
นี่จะมาท้าทายกันเกินไปแล้วนะคะคุณป๊าป๊า
อืม
คอห้ คอห้าค่าหอ ค่าหอไม่ใช่คอห้า neck neck five คอ five ต้องต้องผวนอย่างเงี้ยแหละเดี๋ยวนะคอไฟไข่ฟอ เหมือนโคมไฟไข่โฟมป่ะ อันนี้มันไข่ฟอไม่ใช่ คอ
ที่ชมไทยมาทั้งหมดไม่ถูก
ไม่ถูกเลยเหรอไม่ใกล้เลยเหรอ
ไม่ใกล้เลยมันยากมากบอกแล้ว
ก็มันมีเลขห้าไม่ใช่ว่าป่าใบมาแบบไม่เกี่ยวข้องนะคะ
เกี่ยว
เดี๋ยวดิขอคิดแป๊บนึงอย่าเร่งเร้า
อะไรไม่ได้เร่ง
คือพิมก็ไม่ยอม
เดี๋ยวเมื่อกี้ไม่เห็นเด็กจิ๋วหน้าซีดเลยซีดจริงเหรอคะ
ตอนไหน
ที่บอกว่าผีมา
กระโดดมาบอกว่า <laughs> ผีมาจริงๆว่ะ
อะไรนะคะ
มีโค้งมาแปลว่าอะไร โค้งมาจากคอด้านหลัง ห้าอะไร
ถูกแล้วถูกแล้ว
อ๋อไม่ใช่ว่าหลัง ห้าหลัง
เฮ้ยเด็กจิ๋ว เราผวนผิด
อ้าว
เราผวนผิด
ห้าหลังหางล่า จะบวชว่าอะไรอ่ะ
เราผวนผิดเด็กจิ๋ว
ห้าหลังหางล่า ห้าหลังหางล่า ห้าคอหลัง
เออ
ห้าหลังคอห้าหลังคอ หอระฆังเอ้ยไม่ใช่ ห้าหลังคอ ห้องหลังคา ห้าหลังคอเหรอห้าห้องหลังคาห้องหลังคาเพราะว่ามันจะคล้ายๆ
ห้องใต้หลังคานะ
เอ่อห้าหลังคอห้อหลังคาเนี่ย ที่ที่บอกว่าผลผิดอ่ะก็เมื่อกี้พอบอกเพราะเรามีห้องใต้หลังคาไงเพราะมันแบบห้าหลังคอห้อหลังคา
เฮ้ยใครมึงรู้ได้ไงอ่ะ เฮ้ย
มีบริเวณกว้างใหญ่จะเจอไหมคะแน่เจอแล้ว
เย้ เก่งมากครับ
เย้
นี่
เก่งมาก
นี่ขนาดผวนผิดนะเนี่ย
เออยังรู้อีกอ่ะ
จบคลิปค่ะบ๊ายบายแล้ววันนี้
นี่
นี่เป็นที่นอนของป๊าป๊าค่ะ
เออเด็กจะไม่นอนเหรอคะ
เดี๋ยวนอนกับแม่กันบ้าง